สายที่แจ้งเหตุเต๋อทำงานอยู่กู้ภัยของมูลนิธิแห่งหนึ่ง ซึ่งมีประสบการณ์สยองขวัญมากมาย คืนนั้นมีสายแจ้งเข้ามาเป็นผู้หญิงว่าข้างห้องเปิดเพลงเสียงดังรบกวน ตอนนั้นเวลาประมาณตีหนึ่งสถานที่คือชั้น ห้า ของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแถวลาดพร้าว ผมกับลุงเก่งรับอาสาไปจัดการ ก็ออกมอไซค์ซ้อนกันไป พอถึงอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเรื่องที่นี่ไม่มีลิฟต์ผมก็เดินขึ้นบันไดไปอย่างไว ส่วนลุงเก่งแกค่อยๆเดินตามมา เมื่อถึงชั้น ห้า ผู้หญิงคนหนึ่งก็รออยู่หน้าห้อง ผมถามว่าห้องไหน เธอชี้ไปที่ห้องเยื้องๆไปทางขวามือของผม ซึ่งเสียงเพลงก็ดังออกมาจริงๆ ผมก็ลองเคาะดูแต่ไม่มีคนเปิด พอดีบานเกล็ดเปิดอยู่ ผมจึงแหวกม่านด้านในแล้วลองส่องเข้าไปทางขวา ก็เห็นทีวีเปิดอยู่แต่ไม่มีคน พอหันมาทางซ้ายก็เห็นขาห้อยอยู่ เมื่อมองขึ้นไปก็เป็นหน้าซีดๆของผู้หญิงที่ผมคุยด้วยเมื่อสักครู่ ลิ้นจุกปากและมองมาที่ผมอยู่ ผมร้องดังลั่นและรีบผละออกจากบานเกล็ดทันที ลุงเก่งถามว่าเจออะไร ผมจึงเล่าให้ลุงเก่งฟังเสียงสั่น และหลังจากนั้นก็รีบโทรตามหน่วยกู้ภัยมาเพิ่มเพื่อนำร่างของเธอคนนี้ลงมา ฮะผีแจ้งให้มาเก็บศพตัวเองเนี่ยนะ